โอ้โห มาแล้วเงินรางวัลก้อนโต มาออกมาสักทีนะเงินรางวัลก้อนโตนี่ ไหลครับ ไหลยาวๆครับ ไหลยาวๆ วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ สวย สวยแล้ว super mega โอ้โห ดอกเดียวพันสอง อ่าสวัสดีแล้วเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะ อยู่ในต้นไม้แห่งโชคลาภนะ ไปดีกว่านี้เฮียก็ พกทุนมาอยู่ที่ห้าร้อยเหมือนเดิมนะ เฮียจัดจัดเบสสิบดีกว่า ไปเลยดีกว่าไม่ไม่ต้องรอ อ่า โบนัสจะมาเลยหรือเปล่า สวย โอ้โห ดอกแรกโบนัสก็เข้าเลยนะ อื้อหือสุดยอด ฟรีโบนัส หมุนไปดิครับ อ่า โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยต้นไม้ หมุนเดียวเอง นี่เราอยู่ในช่องเฮียอ้านะ ลืมแนะนำตัวไป สวยครับโบนัสดอกนี้ อ่า เท่าไหร่เท่าไหร่ การหมุนโบนัสสองรอบนะ สวยแล้วดอกไม้ทองต้นไม้ทอง คูณสามไปแล้ว สวยสวยโอ้โหซองทองมานะซองทองออกนะดอกนี้ โอ้โหยาวๆแล้วคูณเต็มหน้าโอ้โหคูณเท่าไหร่ หกสิบโอ้โหคูณเจ็ดสิบห้า สวยดิครับ โอ้โหอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะดอกนี้ ไปต่อ ทุนห้าร้อยเองนะ ไปไปแล้วชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ ถ้าชอบก็ ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ไป ไปหมุนต่อ ไหลครับไหลยาวๆ คูณห้าไปแล้วตอนนี้ วายเต็มเลยวายมา โอ้โห มาแล้วเงินรางวัลก้อนโต มาออกมาสักทีนะเงินรางวัลก้อนโตนี่ ไหลครับไหลยาวๆครับไหลยาวๆวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ สวย สวยครับ super mega โอ้โหดอกเดียวพันสอง คุ้มแล้วมั้ง ไปต่อ ไหลไป เนื้อทุนห้าร้อยเองนะ ลองกันได้ลองกันได้เลย ไป หมุนต่อหมุนต่อ กำลังมาเลยนะกำลังมาเลยนะตอนนี้ต้นไม้เครือกำลังติดเลยนะ โอ้โหเป็นไงบอกแล้วเครือกำลังติดต้นไม้ วิ่งไปเรื่อยๆโอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบนะ ตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบ อ่าหมุนไป อ่าอีกห้าหมุนแล้วกันอีกห้าหมุนแล้วกัน เนี่ยขออีกห้าหมุน อ่าห้าหมุนนะ โอ้โหห้าหมุนก็ไหลยาวๆเลยตอนนี้ โอ้โหเป็นไงพอเฮียบอก ห้าหมุนแล้วมาให้เลยนะมาเอาใจเฮียเลยสวยไม่เป็นไร สองร้อยสามสิบนะตรงนี้ อ่าอีกหมุนหนึ่ง ไปอีกหมุน อ่าสวย โอ้โหเป็นไงเป็นไง เครื่องมาติดแล้วติดทีหลังเลยนะ เครื่องร้อนช้าไปหน่อยต้นไม้แต่ใช้ได้ใช้ได้ ไหลยาวไหลยาวโอ้โหเจ็ดร้อยดอกนี้ อ่าคลิปนี้ก็ พอกัน แค่นี้แล้วกันดีกว่า หากจะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฮียด้วย คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน